สวัสดีครับ ผม GRAM ปากเกร็ดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ technique ง่ายๆในการเก็บเลเวลสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเปย์ก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยเราไปดูที่ skill กันก่อน ซึ่งผมแนะนำว่าขอเป็น skill ที่แรงหรือว่า damage สูงๆ เนื่องจากว่าเราจะได้จบ monster ได้ไวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง skill Templar ของผม ซึ่งผมเซตมาละ นะครับ โดย skill ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น skill หมู่นะครับสำหรับใครจะไปปรับใช้ยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ต่อมา ก็เป็นเรื่องของ soul linker แนะนำอย่างนี้ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องความถึกของตัวละครของคุณนะ คุณอัดไปเลยใส่สายโจมตี 3 ตัวไปเลยก็ได้นะครับ แต่นี่ผมมีแค่ 2 ตัว ผมก็เลยใส่ support ไปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง soul linker แต่ละตัวมันจะมีบวกค่า status ให้เราโดยที่สามารถดูได้จากข้างล่างตรงนี้อย่างตัวนี้ พี่หนูผมบวกพลังโจมตีนะครับ 5,027 แล้วก็ตัวสาวน้อยของผมเนี่ยบวกพลังโจมตี 4,200 นะครับ แต่ถ้าเป็น soul linker สาย support มันจะบวกเจาะเกราะนะครับ อย่างตัวนี้บวก 3,900 โอเค ต่อมาหลังจาก skill แล้วก็ soul linker แล้ว ขนนกครับ ตรงนี้ดูตรงนี้นะ ต้องบอกว่า ขนนกนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดขาดไม่ได้ เนื่องจากว่าขนนกอ่ะมันจะมีแบ่งเป็นขั้นนะครับ ยิ่งขั้นสูง buff ที่ได้ก็จะเยอะ อย่างตอนนี้ของผมมันอยู่ขั้น 1 ก็จะได้ buff EXP อ่ะบวก 50% แต่ถ้าเป็นขั้น 2 สีทองนะ มันก็จะเป็น 100% เลยนะครับ ตรงนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดเดี๋ยว ผมขอใส่ก่อน แต่ตรงนี้มันต้องใช้เพชรซื้อหน่อยนะ แต่ไงก็คุ้ม เพราะมันบวก EXP แล้วก็ บวกอัตรา drop ของ item ด้วย ใส่ไปเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แนะนำอย่างนี้ แนะนำอย่างนี้ โอเค ผมมีเท่าไหร่ละ 7,000 โอเคครับ มันน่าจะ max สุด 9,999 นะ ตีไปค่า 90,000 นั่นแหละ โอเคครับ หลังจากขนนกเสร็จแล้วต่อมาให้คุณวิ่งไปที่แผนที่ที่คุณจะ bot นะครับ อย่างผม bot ที่ผู้วายชน B1 พอมาถึงแล้วก็กดที่แผนที่เข้าไปนะครับ แล้วมาดูในแท็บของ Monster ของใครปิดอยู่ก็กดเปิดขึ้นมานะ แบบนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีเลเวลแล้วก็ชื่อของ monster ทุกตัวในแผนที่นั้นนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นบอกว่า monster ตัวนั้นอ่ะมันแพ้ soul linker ธาตุอะไร ซึ่งแน่นอนว่าของผมใส่ soul linker โจมตีไปใช่ไหม ผมก็ต้องหาเลื่อนหา monster ที่แพ้ soul linker โจมตี นี่เจอละ มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ส่วนอยาก bot ตัวไหนก็กดวิ่งไปที่ตัวนั้นเลย แต่ผมก็จะขอแนะนำว่าให้วิ่งไปดูทุกตัวเลย แล้วไปดูว่าตรงไหนที่ monster มันอยู่กันอย่างหนาแน่น ก็ bot ตรงนั้นดีกว่า เพราะว่าเราจะได้จบ monster ในตาหนึ่งที่ใช้ skill เนี่ยได้มากขึ้น นะครับ อย่างผมเลือกตัวนี้ผมไปดูมาละ ก็คือตัวเลเวล108ทรายสีเพลิงคนนำทาง กดที่ชื่อ monster นะครับ แล้วกดที่คำว่าย้ายในแผนที่ ตัวละครเรามันก็จะวิ่งไปเอง พอวิ่งไปถึงละ หลังจากนั้น กด bot ได้เลยครับ ปึ๊บเข้าให้ monster เราก็จะเริ่มจู่โจมเองอัตโนมัติ เอ้ย ตัวละครเราก็จะเริ่มตี monster เองอัตโนมัติ แล้วก็ทีนี้มันจะมี2 choice ในการ bot ก็คือ คุณจะ bot เป็นแบบปาร์ตี้หรือจะ bot คนเดียว ผมขอแนะนำอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติอยาก เน้นไว เน้นเลเวลไว แนะนำให้ bot เป็นปาร์ตี้ เลเวลจะไวกว่า แต่ถ้าเกิดคุณจะ bot ให้คุ้มกับขนนกที่เสียไป แนะนำให้ bot คนเดียวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ